ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดหัวใจนะคะคลิปวิดีโอ TikTok จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกคนนะคะเข้ามาใน Google เลยพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปได้เลยเนาะอ่ะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะอีเมลสามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองได้นะแล้วก็รหัสผ่านนะคะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยและถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะและเมื่อทุกคนสมัครเสร็จแล้วก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะเลือกไปที่แพลตฟอร์ม TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยเลือกหมวดหมู่ของเรานะคะเราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะเลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะทุกคนนะคะกลับไป Copy ลิงก์วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยเนาะก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะสามารถที่จะ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะเลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะเราแค่หนึ่งร้อยก็พอนะคะเวลาเฉลี่ยของเราคือสองชั่วโมงสี่สิบสองนาทีค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดห้า บาทจากนั้นให้กดส่งได้เลยและเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนี่นะคะช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเนาะเติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบบาทนะคะสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะเมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะอีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอังเปา Wallet นะคะเติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบบาทนะคะสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะเมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะบริการต่างๆของทางเว็บไซต์นะคะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นถูกใจโพสต์นะคะคอมเมนต์แชร์โพสต์ดูคนดูไลฟ์สดนะคะหรือยอดวิวผู้ติดตามก็มีให้ครบหมดเลยนะมีทั้ง ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok Discord ก็มีให้ครบเลยนะคะสามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยนะคะต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะและตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อของตนเองนะคะการชำระเงินหรือว่าออเดอร์มีความล่าช้าหรือเรื่องอื่นๆสามารถที่จะมาแจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะจะมีแอดมินตอบกลับนะและช่องทางสุดท้ายของเรานะคะการแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเราค่ะเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้ยอดกดใจที่ สิบสาม คนนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะยอดของเรายังไม่ขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดกดใจแล้วก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ